สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับ วันนี้เป็น Daihatsu ครับ Hijet เอส สองร้อย วี ครับเป็นป้ายเขียวนะครับคันนี้ ที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่อง เค สาม ด้วยนะครับเกียร์ออโต้นะ ก็ใครอยากได้รถตู้เล็กเครื่องแรงๆครับก็ลองดูคันนี้เลยนะครับเพราะว่า เค สาม นี่จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะ ต่างจังหวัดนี่ครับขี่ได้หายห่วงนะก็ พอๆกับ นิสสันมาร์ชนะเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย เหมือนกันนะครับ ก็หายห่วงครับรถเล็กๆแบบนี้นะวิ่งฉิวแน่นอนครับต่างจังหวัดนะไม่ต้องกลัวเลยครับ แล้วก็ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถตู้ป้ายเขียวนะครับ ด้านหลังปกติแล้วจะไม่มีเบาะนะครับนะป้ายเขียวนะ ก็จะเป็นตู้บรรทุกครับประเภทของเขานะครับนะหลังโล่งครับ ใครที่อยากจะได้เอาไปทำ รถขายของนะครับหรือว่าเป็นสายแคมปิ้งนะทำรถนอนก็ได้เลยนะแบบนี้ นี่ขนอุปกรณ์ต่างๆครับ จุของได้เยอะนะแบบนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนครับราคาก็ถือว่าไม่แพงครับราคาแบบนี้ปกติแล้วครับ สองแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะถือว่าราคาไม่แรงครับ คันนี้ เจ้าของบอกว่าช่วงล่างนี่พร้อมใช้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับ กระจกมองข้างนี่ปรับไฟฟ้าได้ครับภาษีเต็มนะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ คันนี้สามารถดูรถได้แถวกาญจนาภิเษกครับใกล้เดอะมอลล์บางแคนะครับเจ้านี้เขาก็ขายรถเล็กอยู่นะครับนะรถแต่ละคันก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ นี่ คืออันนี้ผมเคยเห็นเขาขายอยู่เป็นประจำนะครับเจ้านี้ก็ถือว่าเครดิตค่อนข้างดีเลยนะครับใครที่กำลัง มองหารถเล็กอยู่ก็เจ้านี้ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าจะถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนนะครับ รถเล็กๆแบบนี้ถ้าเป็น ป้ายแดงนะ ป้ายแดงก็จะอยู่ ประมาณ หกแสนห้าถึงเจ็ดแสน นะครับนะเพราะว่าภาษีค่อนข้างแรงครับถ้าเป็นป้ายแดงนะมือหนึ่งนะครับ นี่เป็น รถใช้แล้วนะครับนะ ก็ ราคาถูก ถือว่าถูกเยอะแล้วครับแต่ว่าถ้าเทียบกับรถทั่วไปมันก็จะราคาพอๆกันนะกับ กรณีที่ว่า ซี ซี เท่ากันนะครับอันนี้ก็จะถือว่าแพงกว่านะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นสไตล์ครับมันเป็นรถประเภทพิเศษครับมันก็ปกติครับนะก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อจะถูกใจนะเราเจอก็มาชี้เป้ากันครับเพราะว่าถามหากันเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะอยากได้รถตู้สภาพใหม่ๆนะ แต่ก็ไม่อยากได้ป้ายแดงนะเพราะว่าราคาสูงนะก็ลองดูเจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ฉันจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ